เปิด โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อ แก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ วันนี้เราก็ดำเนินการที่พื้นที่บ้าน บงโทหมู่ห้า ตำบลนาโยงเหนือ ครับอำเภอนาโยงจังหวัดตรังครับ โครงการนี้เป็น เป็นถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติครับใน ทางรัฐบาลทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทุกภาคส่วนที่จะร่วมใจ ในการแก้ปัญหา แก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศในชุมชนของเราเนี่ยอย่างยั่งยืนครับ โครงการนี้ก็ดำเนินการพร้อมกัน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานีทั่วประเทศนะครับ เราก็ได้ดำเนินการ มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับมีการ ลงพื้นที่นะครับ สำรวจสภาพพื้นที่ นะครับ แล้วก็เข้าไป สืบสภาพปัญหานะครับพื้นที่ นี้ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะครับมี ปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดยาเสพติด มีผู้เสพนะครับก็เป็น ถือว่าเป็นจำนวนมากพอสมควร ครับ พวกเราก็ได้ประชุมแล้วก็ร่วมกันก็คัดเลือก พื้นที่บ้านบางคนนี้เป็นพื้นที่เป้าหมาย นะครับเพื่อการ ดำเนินการตามมาตรการขั้นตอน ครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด อย่างยั่งยืนเพื่อให้เป็นพื้นที่สีขาวให้ได้ ก็ได้รับ ความกรุณาจากท่านนายอำเภอนาโยงท่าน ประโยชน์สมศักดิ์แล้วก็ท่านสาธารณสุข ตลอดจนทุกภาคส่วนนะครับ รวมทั้งท่านผู้อำนวยการกศน.ก็ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราดำเนินการนะครับทั้งผู้นำ ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในพื้นที่ก็ ตอบรับโครงการนี้เป็นอย่างดีครับ ทาง สถานีตำรวจภูธรนาโยงโดยผมเนี่ยก็จะขับเคลื่อนดำเนินการ เรามีระยะเวลาดำเนินการจนถึงเดือนสิงหา ก็จะทำการสำรวจพื้นที่นำผู้เสพ นะครับเข้ามาบำบัดตามมาตรการ นะเพื่อให้ กลับ ให้เป็นคนดีคืนสู่สังคมนะครับให้จงได้แล้วก็ทั้งยังป้องกันให้คนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ ไปให้ไปเข้าสู่วงจร ในเรื่องเกี่ยวเรื่องยาเสพติด รวมทั้งแก้ปัญหาในด้านอื่นๆด้วย เพื่อให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนสีขาว เป็นชุมชนตัวอย่าง แล้วก็ เมื่อเป็นชุมชนตัวอย่างแล้วเราจะได้ดำเนินการต่อเนื่อง ต่อไปยังชุมชนอื่น ก็อย่างยั่งยืนก็
ในส่วน
คิดว่าโครงการนี้ก็ทำทำต่อเนื่อง ทุกๆปี
ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในอำเภอนาโยงครับ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
นายงถือว่า ผู้เสพเนี่ยก็จะมีจำนวนเยอะนะครับผู้ ผู้ค้ารายย่อย แต่ก็เราก็ยังดำเนินการสืบสวนจับกุมก็ยังอยู่ใน การที่ยังสามารถควบคุมได้ แต่ว่าเราเราก็เป็นห่วงเพราะว่านาโยงก็ถือว่าเป็น เป็นเส้นทางเป็นเมืองหน้าด่านนะครับ เราก็อยากให้ชุมชนตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ปลอดจากยาเสพติดให้ได้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเข้าไป ไปขยายไปพื้นที่อื่นๆอีกต่อไปอีกครับเราก็พยายามดำเนินการอย่างเข้มแข็ง
นะครับ แล้วก็ทุกสถานีตำรวจ จัดกิจกรรมนะครับ ที่สำคัญก็คือปัญหายาเสพติดเนี่ยชื่อโครงการก็คือโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ รักษาเสร็จแล้วเราต้องส่งเสริมการมีอาชีพ วันนี้เรามี หลายภาคส่วนซึ่งมีที่ดูแลในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพการเล่นกีฬาอะไรต่างๆนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดขออนุญาตเรียนเชิญท่าน พันตำรวจปรีชาศรีเมืองนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยได้กล่าวรายงาน ความเป็นมาของโครงการลักษณะของโครงการให้ท่านประธานได้ทราบขออนุญาต
โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจรในวันนี้ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอำเภอนาโยงฝ่ายปกครองและทุกภาคส่วนดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนหมู่บ้าน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิด ได้ปฏิบัติตามแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วยหลายภาคส่วนจะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการ ในหมู่บ้าน
หัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนราชการ เพื่อนข้าราชการทุกฝ่ายนะครับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับและก็ กลุ่ม ชุมชนเข้มแข็ง ดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติณ บ้านโนนควรหมู่ ปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่ ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนของสังคมจำเป็นที่จะต้องจัดการกับปัญหา ที่เกิดขึ้นเหล่านี้อย่างเร่งด่วนนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐ ที่สำคัญยิ่งนะครับจริงๆแล้วผู้เสพถ้าตามกฎหมายยาเสพติดผู้เสพก็คือ มีความผิดเช่นเดียวกันนะครับแต่นโยบายเขากำหนดว่าให้ผู้เสพปัจจุบันเนี่ย เรามุ่งเน้นมุ่งเน้นในการ ใช้สังคม ชุมชนหมู่บ้านเป็นหลักในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับครบวงจรเหมือน จะแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด มันต้องแก้โดยชุมชน นะครับแล้ววิธีแก้โดยชุมชนจะแก้อย่างไร เมื่อแก้แล้วต้องแก้แบบยั่งยืนนะครับ ถ้าเราสามารถทำให้กระแสสังคมสื่อต่างๆที่ออกมาเนี่ย นะครับภาพที่พวกเรามอง คนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทำไมถึงได้ดี ทำไมจึงร่ำรวยนะครับ นั่นคือเป็นภาพภายนอก แต่จริงๆแล้วบุคคล
สมศักดิ์นี่ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับนี่ อ่ะท่านต่อไปครับท่านต่อไปท่านผู้กำกับครับท่านผู้กำกับคงสิทธิ์นาวังนะ เซ็นเลยครับเซ็นเลยครับ เซ็นการเห็นเห็นนะครับต่อหน้าพี่น้องประชาชนผู้สื่อข่าว กระบวนการที่สองนะครับดูแลในเรื่องของการบำบัดรักษานะครับวันนี้คุณหมอมาเองลงนามบันทึกข้อตกลงแล้วว่าจะให้ความร่วมมือเซ็นแล้วลงนามแล้วให้ความร่วมมือ นะครับ ยังมีท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่จรัญของเขียวเจ้าของพื้นที่นะครับ นะครับก็ช่วยเหลือมาบนหน้าฐานครับท่านครับโอเคเอาดูกล้องครับดูกล้องครับ